ล้อที่เปลี่ยนโลก มารู้เรื่องของยานพาหนะกันนะครับวันนี้ ยานพาหนะคืออะไร ลองถามคนข้างๆดูนะครับ มันทำให้เราได้ท่องเที่ยวไปไหนได้เร็วขึ้นและก็ไกลขึ้น เรามาสำรวจกันว่า ยานพาหนะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างในอดีต สมัยก่อนคนก็ใช้อะไรง่ายๆ เช่นไม้หรือก้อนหิน ในการที่จะกลิ้งวัตถุที่หนักๆ และนำไปสู่การประดิษฐ์ล้อทำให้เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยคราวนี้ หลังจากนั้นล้อก็ถูกเอาไปติดกับรถเข็น แล้วรถเข็นก็เอาไปติดกับสัตว์อย่างเช่นม้า และนี่ก็ช่วยให้คนสามารถขนส่งสินค้าและเดินทางได้ระยะทางที่ไกลขึ้น ต่อมาในศตวรรษที่ 18 ก็มีการประดิษฐ์เครื่องจักรที่ใช้พลังงานจากไอน้ำแบบรถไฟคันนี้ แล้วเครื่องจักรไอน้ำนี่นะเขาเอาไปใช้กับรถไฟแล้วก็เรือไอน้ำทำให้การขนส่งดีมากๆ พอปลายศตวรรษที่ 19 ก็มีการประดิษฐ์รถยนต์ขึ้นมา แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ทำจากน้ำมันนั่นเอง และรถยนต์เนี่ยทำให้คนสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วและเป็นอิสระมาก และปัจจุบันนี้ก็มียานพาหนะหลายแบบมาก ตั้งแต่รถยนต์รถบัสไปจนถึงเครื่องบินหรือยานอวกาศเลยเยอะมากๆ พวกมันก็ใช้พลังงานที่มาจากแหล่งต่างๆกันนะ เช่น น้ำมันหรือว่าไฟฟ้าหรือแม้แต่แสงอาทิตย์ การพัฒนาของยานพาหนะเนี่ยมันทำให้ชีวิตและการเดินทางของเรามันง่ายขึ้น โลกใบนี้มันเล็กลง อย่าลืมขอบคุณวิศวกรที่เขาช่วยประดิษฐ์และคิดค้นยานพาหนะในอนาคตให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆจากวิดีโอของเราทุกวันนะครับ